จึงขาดเกี่ยวจากตัวแม่มารดามุมทวงมากะเลือดเลียวลูกแก้วแม่เกิดเป็นชาย ปวงตายาย ก็สมเสือนย้อยยกเยียนเจ้าวันนา แล้วคนหาไม่ได้แนวตักใส่ เพียใส่เบือลางคนเก๋กับไว้น้ำลาง ลางคนจึงเก่าพาผืนกวาง มาจุ่มนอผู้เป็นเมียความเจ้ากะอุ้มเจ้าใส่ในหัวแล้วกะยกเจ้าใส่ในเผา เมียก็เอาเอาป้อนแล้ววันละสามครั้ง แม่ก็อาบน้ำให้แล้ววันละสามทีแม่ก็ขัดสีและลูกไก่ แม่ ก็เอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีค่าจักว่าถึงฤดูปีไม่มาหอดเอวฟ้าแตกห้องเสียงดัง แม่ความเจ้าก็อุ้มเจ้าใส่ในหัว แล้วก็ยกเจ้าใส่ในหัว แม่ ลูก แม่ ก็อุ้มสาสู่ให้กินนมแม่ก็จบชมทันโลกแก้ว พันมายังไงเดียวเมื่อนี้บริการดีแปดอย่างกะกบปีกาตัวจงจำเลื่อนด้วยบุญที่ทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนากสุขาพละโลกะวันนาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขังพลัง จักว่าอายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันภาษายาได้มัว โทษยาก่อ ขอยามีผียาพานมารยาก่อนสติก่อน จง เออ ชัยโยสังฆังชัยโย ชัยโย ชัยโยอายุโทภระโตดีโลวันโดปฏิปานโดสุขัสสตาตาเมตาวีสุขังโสอธิกัจจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิปานโดดีกายุยสวาโหติยัตถะยัตถูปปัจจติติอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ ลำดับต่อแต่นี้ไปตามประเพณีอีสานหมอพราหมณ์จะแลเรียกขวัญไปเรื่อยๆสาธุเด้อขอเจริญสุขเจริญบุญพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนทุกคนเด้อใครที่มีศรัทธา มาเอาบุญบวชกับเจ้านาคมีปัจจัยบาทหนึ่งสลึงหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ศรัทธาให้เข้ามาผูกแขนนาคทำบุญกับนาคในระหว่างที่หมอพราหมณ์เอื้อนขวัญไปเรื่อยๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับเขามาผูกแขนนาคไปเรื่อยๆตามกำลังศรัทธาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่หมอพราหมณ์สิเรียกขวัญไปเรื่อยๆเอื้อนขวัญไปเรื่อยๆวันนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้มีศรัทธามาผูกแขนนาคคนละบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ศรัทธาแล้วก็อย่าลืมเด้อแม่ใหญ่เด้อทำบุญผูกแขนนาคแล้วอย่าลืมน้ำมันขันเคียงให้หมอพราหมณ์นำเด้อเมื่อนี้หมอพราหมณ์มียามหน่อยมานั่งผู้ใดเลียโตนอยากซอยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนำหมอพราหมณ์นี้ก่อนหน่อยทำบุญใส่ยามบาทหนึ่งสลึงหนึ่งหมอพราหมณ์หน่อยก็สิมีได้โชคลาภแจกผู้ละเก่งซ้อนเก่งบัดนี้จะเรียกขวัญไปเรื่อยๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาทำบุญกับนาคไปเรื่อยๆเด้อแม่ใหญ่เด้อ สาธุบัดนี้เอิ้นขวัญไปเรื่อยๆได้ผูกแขนเราอยู่ด้านในก็มาเอาเด้อแม่เด้อมีตัวแทนก็มาหยิบเอาได้ผูกแขน ว่า เจ สีเมื่อนี้เป็นมือกันวันนี้ วันดีที่อามุตโสโตกันนี้และเป็นตัวไม่จาน คันนี้นะเป็นใครไม่เกี่ยวบุญทุกแต่งแล้วพามกาลาวะโย มา มาบายสีกันเล่นกว่าเจ้านา ว่า ดา ดาดาหมดทุกอย่างสิ้นภาษาไม่มามีดันหน้ากันมาแก้วบุญทุกอย่างแล้วปัจจุบันนา สัพพสันนี้ตกเป็นสมาธิว่าไว้ไปเป็นนี้ได้มา จากอาจา พระอินทาธิราชเราประทานมา จังมามาใบสีกะเลื่อนขวัญเจ้าหน้ากะขวัญเจ้าไปอยู่ใจ ว่า ควรอยู่เกียงกายมาอยู่เกียงลีลา ลีลาควรอยู่ขากายมาอยู่ขาลีลา จังว่าควรอยู่ไรกามาสาเมื่อนี้จะอยู่นาน ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเอิ้นขวัญซอยกันแม่พ่อว่าแม่ว่าเอ้ย ว่ามาสาดีขวัญเจ้าหน้าให้วัดใส่ข้าตามก่อนว่าเขามาผูกแขนทำแม่แม่ออกเอ้ยมาผูกแขนมาทำแม่ จังว่ากินข้าวปีปล่อยควันนั้นหาเที่ยวบาปีปล่อยควันนั้นใจมาได้ก็น้อยควันมากินข้าวกับใบไก่กับปลา ให้ควันมากินข้าว ใจกาข้าววันลอยมีคำประเป็นเพลงประสงค์จังดอกแก้วบอน ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยว่ามาสาเด จังว่าขวัญหวงเจ้าหน้าเอ้ย จังมามาวัดในยาได้ช่วยกว่าตามาวัดเดินยาได้ช่วยหลอกว่าเขา มาวัดเรายาแต่ยาเสียเสียยาสักว่าผู้ยิ่งกายโยกาโดดอนไม่ มาวัดไม่ไม่เจ้าไปกว่ามามาวัดนายเจ้าไปกว่ากว่า ความว่าดีว่าน้ำกวนยาได้พอพายสุขสำราญเกิดเจ้าและกวนเกี่ยวมาอยู่กินกวนเจ้าลงเกินกิน ไปน้ำมัวเสียจริงกวงจะดีเสียตากะทางนี้ผีเสื้ออย่าได้เลียหลอทางละทางไปในป่า ว่ามาสานา ละกวนเกี่ยวมาอยู่กินสามมือวันนี้ ว่ามาเด้อวันเอ้ยว่ามาสาเด จังมามากินข้าวกับใบไก่กับตา ว่าเจ้าหน้าเอ๋ยจะหันหลังให้ใบสีเด้อนาเด้อผู้ใดที่ผูกเกียรใจเพิ่นไว้มาผูกจะหันหลังให้ใบสีมันพลังเกิด ว่ามาเด้ ขวัญเอ้ยว่ามาสาเด้อท่านผู้ใดเอื้อนขวัญซอยถึงสะดือเรียกว่าที่มานี่ จังว่าสาธุเด้อจังว่ามาฮอดแล้วไอ้โยโย่กะเงียสิ่งบ่ดีชั่วร้ายให้หนีเว้นกะหลีกไกล ความทุกข์ยากให้ยาได้ให้เพิ่มไปให้สาเจ็บน้ำแก่น้ำกาให้หลีกหนีไกลเวร เจ็บน้ำเอวน้ำคอดอกคอกลางกะลังไหล ให้เมื่อภัยให้ไกลยาสมาอยู่ไกลให้ไกลเว้นเพื่อนที่รู้สาเดือ ยามสิลงสิโยดอกไปนายดอกนาไว้คิดอยากได้อันใดขอให้ได้อันนั้นคือความเบาปรารถนา คิดอยากได้แก้วให้ได้แก้วเท่านั้นเงินทองตั้งกับความเงินตาดอกให้หน้าปากทาง บุญกุศลที่พวกเจ้าได้ก่อสร้างบารมีที่ได้ก่อ ขอให้สมท่านมามุ่งปัจจัยเจ้าปรารถนา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยว่ามาสะเดือจังมามามาก่อนนะ ยาแน่ว่าจะเมียไม่มาแท้แท้แท้เรียกดอกเกินไป จงจำเริญด้วยบุญที่ทำทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนะสุขาภละอโลกาตวนหาปฏิภาณตวนหอ อธิปไตยตวนเปียจงเสด็จลงมารักษา น้อยเจ้านาคานีกติขอ จง ชัยโย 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 วันนี้เอาแบบภาคกลางนิดนึง ผู้ใดโฮได้โฮให้จักสามเทียในอีกว่าผู้ใดโฮให้โฮคนหนึ่งแล้วก็ให้รับพร้อมกัน สาธุ วันนี้ลุกขึ้นลูกผสมน้อยสาธุ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผูกแขนไปเรื่อยๆเด้อ ถ้าผูกแขนเสร็จแล้วก็จะเป็นการเวียนเทียน สลับมาตามประเพณีสากลด้วยตอนนี้ให้ผูกแขนสาธุโมทนาใครที่ผูกแขนทำบุญกับหน้าขอให้มีลูกมีหลานให้บอกไงพักว่างเด้อมีลูกชายหลานชายใครบอกนอนสอนใด วันนี้เป็นบุญใหญ่บุญบวชนี้ถ้าอายุไม่ถึงยี่สิบปีก็ไม่สามารถที่จะบวชได้ถึงจะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่สามารถที่จะจัดงานบวชได้เพราะฉะนั้นวันนี้บุญวาสนา สาธุหลายจริงๆว่าใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นจะค่อยมา เอ่อเอาบุญบวชนำกันแล้วอนุโมทนาสาธุเด้อท่านบาทหนึ่งให้ขึ้นสู่ปณิพานท่านสลึงให้สู่ดาวดึงป่าไปท่านสิบท่านอาให้ได้เป็นเทวาสวรรค์ป่าจนจนท่านอภรเปลี่ยนป่าตนเจ้าจงเจริญให้หมู่ร่วมคนได้เอินเศรษฐีใหญ่ในเมืองโคนทั้งประจนสินทรัพย์ยาสมีมาตองสนุกนอนในห้องเงินสร้างบ้านสองที่เขาของสิ่งใส่ไหลลงจะหลังมาอายุวันโนสุขังพลัง ก็สิผูกว่าท่านเลี้ยวไงเนาะ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจ ไม่ไหว เว้น มา วุ่นวายเนื้อดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟัน อายุคงสั้น เข้าไป ทุกที ขอยึดธรรมะ บวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ กับโลกลงไป ไม่ขอใหญ่ ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้เดชาตัดใจนี้ขอบวชอีกที หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้เด็กผู้มีพ คุณ ที่ป่านา รวมทำบุญ ขอ ขอบคุณ บวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสาวโสดใช่ บวชมีใคร บวชพึ่งพระไตร เพื่อความสุขลาม บวชพระและนี้ไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ต้องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นวันที่ถ้าสบายดีก็บวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณ ที่ป่านา การุณขอ ขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสาวโสดใช่ บวชมีใคร บวชพึ่งพระไตร เพื่อความสุขงาม บวชพระและนี้ไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นวันที่ถ้า สบายดีก็บวชประจำแม้ มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลยสาธุ อนุโมทนา จะบวชน้อยบวชมากจะบวชนานบวชสั้นก็ให้ได้บุญบารมีเด้อนะเด้ออายุวันโนสุขังพลังหลังจากผูกแขนเสร็จแล้วเราจะเวียนเทียนแบบประเพณีสากลนิดนึง อนุโมทนา สาธุบุญเด้อเอาพอแล้ว อีพ่ออยู่นี่อีพ่อเอาให้เด้อเอาให้อีพ่อชุดหนึ่งเด้อสาธุเอาเอาเอา สาธุอนุโมทนา ผูกแขนไปเรื่อยๆอันนี้เจ้าหน้าคนทำบุญกับหมอพราหมณ์สร้างศาลากับหมอพราหมณ์ตอนนี้กำลังจะถมดินกำลังจะปรับพื้นที่กำลังจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็ ปัจจัยหนึ่งบาทยี่สิบบาทที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาใส่ย่ามหมอพราหมณ์ส่วนหนึ่งจะนำไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเด้อพี่น้องเด้ออนุโมทนาด้วย โอ้อันนี้อันนี้เจ้าหน้าก็ทำบุญด้วยก็สาธุให้ไหลขึ้นเป็นร้อยล้านอายุมั่นขวัญยืนต่ออายุพระพุทธ